กราบสวัสดีครับ พบกับผมช่อง เค เจ เอส ที วี โปรดติดตาม โปรดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ดูกิจกรรมครองคำภีร์ศักดิ์สิทธิ์ครับ เดี๋ยวเรามาเติมกันดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าเติมเงินนะครับ ไปรับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ครับ อันนี้ได้รับพิมพ์เขียวนะครับ เราไปที่ Top Up ครับ นี่รับคัมภีร์นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ห้องลับกันนะครับ เราไปที่ให้เปิดบุกนะครับ กดที่ให้เปิดบุ๊กเติมเพจนะครับ กดปลดล็อกนะครับ อันนี้ได้กระเป๋ามานะครับ เรามากดหมุนดูนะครับ ว่าจะได้อะไร เป๋านะครับ หน้าที่สองต้องใช้โทเค็น หนึ่งร้อยนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้ เดี๋ยวเรามาใส่กระเป๋าดูนะครับ เป็นยังไงกัน ครับก็ประมาณนี้นะครับ จะเปลี่ยนสีได้ สีฟ้ากับ สีแดงนะครับ ครับก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ